ปล่อย ฉันง่วง ฉันจะนอน คุณกวิน นี่คุณทำอะไรเนี่ย คุณ นี่
เราอยู่โรงพยาบาลนะ ถ้าคุณอยากนอน ก็นอนไปเลย เดี๋ยวผมนอนด้วย คุณตื่นเมื่อไหร่ค่อยมาเล่าให้ผมฟัง
คุณอาเจอมือถือพี่ลิน
พ่อเจอมือถือของพี่ศิรินเหรอ เราเจอที่ไหน เจอเมื่อไหร่
คืนก่อนเกิดเรื่อง ฉันโทรไปหาพี่ลิน แต่คุณอาเป็นคนรับสาย แล้วบอกให้ฉันไปเจอที่ทะเลสาบ แต่พอฉันไปถึง คุณอาก็โดนทำร้าย
เป็นไปได้ไหม ว่าเรื่องที่พ่อกับคุณถูกทำร้ายจะเกี่ยวพี่ศิรินนะ
ฉันก็ไม่แน่ใจ
หรือว่าจะเป็นนายเชิดชัย
ฉันว่าไม่ใช่
รีบออกตัวปกป้องกิ๊กเลยนะ
ฉันพูดตามเหตุผล เชิดชัยไม่น่าเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
ถ้าคุณอยากเชื่อแบบนั้น ก็ตามใจ
คุณกวิน เราควรเชื่อไหม ว่าฉันไม่ได้ทำร้ายคุณอา
คุณพ่อของคุณสมองขาดออกซิเจนยังไม่ได้สติครับ ตอนนี้อยู่ในอาการโคม่าครับ
ผมหวังว่า ผมคิดไม่ผิดนะครับ ที่ผมเชื่อใจนาบี ว่าเขาไม่ได้ทำร้ายพ่อ
เธอลืมมันแล้วใช่ไหมลืมมันแล้วใช่ไหมเสียงหัวใจที่